สวัสดีครับนะฮะก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะมิสเตอร์กวางนะครับหรือเจ้าชายขายรถนะครับจากโชว์รูมหรั่งคูคตรถสวย นะครับลำลูกกาของสองจังหวัดปทุมธานี อ่าวันนี้นะครับกับผมก็ มีรถนะครับมานำเสนอนะฮะต้องขอบอกไว้เลยว่านะครับ ไม่ว่าจะยุค ไหนนะฮะสมัยไหนนะครับก็ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ Honda Civic FD นะครับหรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านางฟ้านะฮะ ครั้งนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่านะครับเดิมทั้งคันนะฮะไม่มีผ่านแก๊ส นะครับ ถึงจะผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับต้องขอบอกไว้เลยว่ารถยังสภาพคงเดิมนะครับ ช่วงล่างนิ่มนะครับอยากจะให้ท่านมาลองขับเหลือเกินนะครับ คันนี้นะครับออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าโปรโมชั่นของเรานะฮะคันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถออกกับเราได้นะครับผม แถมเรามีโปรช่วยผ่อนอีก สองพัน บาทถึงครึ่งปี นะครับรถคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับ คุณจะผ่อนแค่ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถึงครึ่งปีเลยทีเดียว นะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูรถกันเลยนะครับเดี๋ยวโปรโมชั่นจะอยู่ช่วงที่คุณดูรถด้วยนะครับว่าโปรโมชั่นคันนี้มีอะไรบ้าง ไปชมรถกัน ป่ะ อ่ะโปรโมชั่นของคันนี้นะครับออกรถ หนึ่งพัน บาทนะครับช่วยผ่อน สองพัน บาท หก เดือนนะครับผม อ่า แถมยกรถยกลากหรือบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้ เรามีของแจกนะครับมากมายเลยนะครับส่วนลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอน ฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันนะครับ สนใจโอนจองมาได้เลยนะครับ แถมบริการหลังการขายให้ด้วยนะฮะ คันนี้ไฟตากลมๆทรงโดนัทนะครับ ร้านเรานะครับก็ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้นะครับผม ใหม่ยางใหม่นะครับผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเราช่วยผ่อน สองพัน หก เดือนคุณก็เท่ากับว่าผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ส่วนภายในนะครับนี่เลยสีออกเทาๆนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะหนังตะเข็บแดงนะครับเบาะหนังตะเข็บแดง ไงทรงสวยนะครับ ภายในก็นี่เลยดูหรูหรา นะฮะ รถวิ่ง สองแสนสามหมื่น กิโลนะครับไม่แท้ ฟอนวิทยุแอร์นะครับ เกียร์อ อโต้ เบาะด้านหลังนะครับ ขอบอกเลยว่าเป็นรถคันหนึ่งนะครับต้องจัดว่าสวยงามนะครับผม ด้านหลังนะครับผม มุมกว้างนะครับภายในรถ ด้านหน้านะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้วนะครับ
Well, I thought you forgot me.
ท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโอนจองได้นะครับผมนะฮะ
My Bible they brought me.
ออกรถหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้
The wind says,
ไอ้เดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ
what you wanna do? Well, I was lost till you seeked me. Now I'm found, will you keep me? And the sun said, I'm in love with you. And the nurse says I'm better, guess my heart heard your letter.
ก็ได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะครับความสวยความงามโอ้ย ลิ้นพันไม่รู้เป็นไร
Soon I'll be coming home to you.
ความสวย ความงามของรถคันนี้นะครับของนางฟ้าคันนี้
Yes, I'll get out tomorrow.
เป็นที่ ถูกใจใครๆบ้างนะครับก็เข้ามาเข้ามาลองขับนะครับลองขี่มาชมกันว่า
There'll be joy, no sorrow. And the sun says,
รถจะได้เดิมได้ดีเหมือนตามที่ผม
I'm in love with you.
พูดหรือเปล่า นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ผมก็ขอจบคลิปคลิปนี้ไปอีกนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Lord, I love you completely,
ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วย นะครับ
and I don't mean it meekly.
ของช่อง ทางร้านเราสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And the wind